สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดซีเกมส์สองพันยี่สิบห้า โปรแกรมการแข่งขันช่องทางถ่ายทอดสดวันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามข่าวสารซีเกมส์สองพันยี่สิบห้า กันต่อ สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ วันแรกไทยกวาดมาได้ทั้งหมดถึง สิบเก้า เหรียญทอง ซึ่ง เหรียญทองได้มาจากกีฬาประเภทแบดมินตัน หนึ่ง เหรียญทอง เรือแคนู สาม เหรียญทอง หมากรุก หนึ่ง เหรียญทองจักรยานที่เป็นจักรยานเสือภูเขา เอ็ม ที บี สอง เหรียญทอง ฮอกกี้ ห้า คน หนึ่ง เหรียญทอง ยูยิตสู คลาสสิก สอง เหรียญทอง จูจิตสูต่อสู้ สาม เหรียญทอง เปตอง หนึ่ง เหรียญทอง ม้าโปโล หนึ่ง เหรียญทอง เซปักตะกร้อ สอง เหรียญทอง การว่ายน้ำนะครับ หนึ่ง เหรียญทอง แล้วก็เทควันโด หนึ่ง เหรียญทอง โดยที่ ทีมชาติไทยของเรานะครับ ทัพนักกีฬาไทย กวาดมาได้ สิบเก้า เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดงเมื่อวานนี้ เหรียญรวมทั้งหมดมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เหรียญ ก็จะประกอบไปด้วยแบดมินตันนะครับ มี หนึ่ง เหรียญทอง แล้วก็ หนึ่ง เหรียญทองแดง ส่วนเรือแคนูมี สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง หมากรุกมี หนึ่ง เหรียญทอง จักรยานมี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง ฮอกกี้ ห้า คนมี หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง จูจิตซูมี สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงินจูจิตซูแบบต่อสู้มี สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง เปตองมี หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง โปโล หนึ่ง เหรียญทอง เซปักตะกร้อมี สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน ว่ายน้ำมี หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง แล้วก็เทควันโดมี หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อ่านี่คือ เหรียญรางวัลของทีมทัพนักกีฬาไทยทั้งหมดเมื่อวานนี้ ทีนี้นะครับสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดแอดมินสรุปที่ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ ไทยเรารั้งอันดับที่หนึ่งของตารางเหรียญครับ สิบเก้า เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง เหรียญรวม สี่สิบเอ็ด เหรียญ ที่สองเป็นอินโดนีเซียครับ ห้า เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง เหรียญรวม ยี่สิบเอ็ด เหรียญ อันดับสาม สิงคโปร์ ห้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง เหรียญรวม สิบสี่ เหรียญอันดับสี่ เวียดนาม สี่ เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน สิบหก เหรียญทองแดง เหรียญรวม ยี่สิบสี่ เหรียญ อันดับห้า เมียนมา สอง เหรียญทองครับ สี่ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง เหรียญรวม เจ็ด เหรียญ อันดับหก มาเลเซีย สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง เหรียญรวม สิบสี่ เหรียญ อันดับที่เจ็ด ฟิลิปปินส์ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง เหรียญรวม สิบสาม เหรียญ อันดับที่แปด ลาว หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง เหรียญรวม แปด เหรียญ อันดับที่เก้า บรูไน หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง เหรียญรวม สอง เหรียญ แล้วก็อันดับที่สิบ ติมอร์เลสเต้ หนึ่ง เหรียญทองแดง ส่วนกัมพูชาถอนตัวจากซีเกมในครั้งนี้ครับ ทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันของวันนี้ครับ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการแข่งขันซีเกมส์สองพัน ยี่สิบห้า โดยการชิงชัยวันนี้ชิงทั้งหมด ห้าสิบสี่ เหรียญทองต้องบอกว่าดุเดือดมากๆเลยนะฮะซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชายฮะเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะกลุ่ม B มาเลเซียเจอกับเวียดนามถ้าเป็นทีมชาติไทยของเราเวลา สิบเก้านาฬิกาครับกลุ่ม A สิงคโปร์พบกับไทย แล้วก็ฟุตบอลหญิงครับเวลา สิบหกนาฬิกากลุ่ม B เมียนมาเจอกับเวียดนามแล้วก็เวลา สิบหกนาฬิกากลุ่ม B มาเลเซียเจอกับฟิลิปปินส์ ก็มาดูกันนะนี่คือตารางการแข่งขันของฟุตบอลส่วนแบดมินตันครับเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับประเภทบุคคลรอบ สามสิบสอง คนแล้วก็รอบ สิบหก คนนะครับมีการแข่งขันแบบต่อเนื่องนะส่วนบาสเกตบอลประเภท สามคูณสาม แข่งขันกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปครับทีมชายรอบชิงเหรียญทองแดงแล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยจะเป็นรอบชิงเหรียญทองนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะมีการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศด้วยนะฮะ อ่าทีนี้ วอลเลย์บอลการแข่งขันรอบแรกอยู่นะครับแข่งขันกันที่สเตเดียมอ่าอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ของ ทีมทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยแข่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับฟิลิปปินส์นะฮะเป็นการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะเป็นกลุ่ม A ซึ่งมีการถ่ายทอดสดก็จะมีช่อง เอ็น บี ที แล้วก็ T Sport เซเว่น นะฮะติดตามชมเชียร์ได้ถ้าแอดมินมีลิงก์จะแปะเอาไว้ให้ด้วยนะครับส่วนคู่อื่นๆนะอย่างเช่นเวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยก็จะมี กลุ่ม B เมียนมาเจอกับอินโดนีเซีย เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะส่วน Air Sport รอบแรกแข่งขันกันที่ชลบุรีนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกามาแล้วนะครับส่วนระบำใต้น้ำรอบคัดเลือกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงของเวลา สิบนาฬิกาประเภทหญิงแล้วก็ ประเภทผสม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นประเภทหญิงอีกนะครับทีมอีเวนต์ กรีฑาเริ่มแข่งขันกันที่สนามสุพัชราไสยกรุงเทพ ก็ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปกรีฑานี่ก็น่าลุ้นหลายรายการของทีมทัพนักกีฬากรีฑาไทยนะอย่างช่วงของการแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับก็คือขว้างค้อนชายฮะ แล้วก็ กระโดดจ้ำชายนะเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยก็เป็นกระโดดจ้ำรอบชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเป็นวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชาย สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะฮะเป็น ของทีมหญิงนะรอบชิงชนะเลิศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที วิ่งร้อยเมตรหญิง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีวิ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที รอบชิงชนะเลิศนะครับกรีฑาประเภท Discus Throw แล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ เป็นการแข่งขัน วิ่ง สี่ร้อย เมตร แบดมินตันนะครับก็เริ่มการแข่งขันมาแล้วตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกา ตอนนี้นะครับก็ยังมีการแข่งขันอยู่ในช่วงของเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็รอบถัดไปนะครับส่วนเบสบอลเนี่ย รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ เริ่มการแข่งขันแล้วตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนเวลา สิบสี่นาฬิกาแข่งขันอยู่ตอนนี้คือไทยเจอกับมาเลเซียส่วนบิลเลียดอ่าเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาที่เมืองทองธานีนะฮะประเภทชายเดี่ยว มวยเริ่มการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา แล้วก็ถ้าเป็นประเภทชาย สี่สิบแปด กิโลกรัมชายนะครับแข่งขันเป็นรอบ quarter final หรือว่ารอบแปดคนแล้วนะ ไทยเราก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับเรือแคนูเริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกาแล้วนะฮะ เป็นรอบคัดเลือกนะเดี๋ยวก็จะสู่ในรอบชิงต่อไป จักรยานนะครับแบบ cross country อ่าจักรยานเหมือนกับปั่นในเมืองนะครับเริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกา เรื่องของสเก็ตบอร์ดนะครับ stream park นะฮะแข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นประเภทหญิงรอบคัดเลือกแล้วก็ประเภทชายเนี่ยเวลา สิบเก้านาฬิกาส่วน Extreme Water Ski นะฮะก็คือบอร์ดสกีบอร์ดเนี่ยนะครับ แข่งขันกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จะมี กอล์ฟนะครับเริ่มแข่งขันเวลา แปดนาฬิกากอล์ฟนี่ก็แข่งขันกันค่อนข้างยาวหน่อยนะครับส่วนยิมนาสติกก็เริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศประเภทอุปกรณ์ ส่วนแฮนด์บอลนะครับไทยเจอกับ เวียดนามทีมชายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมหญิงจบไปแล้วครับเวลา สิบสามนาฬิกาไทยเจอกับฟิลิปปินส์อันนี้เป็นรอบแรกนะครับจูยิตซูก็เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ส่วนเซปักตะกร้อนะครับอันนี้น่าสนใจครับช่วงของการแข่งขัน ตั้งแต่ เก้านาฬิกานะครับ จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาติดตามชมเชียร์ได้เป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับสำหรับทางด้านเซปักตะกร้อว่ายน้ำเริ่มการแข่งขันนะฮะเป็นรอบคัดเลือกมาตั้งแต่ เก้านาฬิกาแล้วนะฮะซึ่งก็จะมี ว่ายกบชายหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ ว่ายฟรีสไตล์หญิงสองร้อยเมตร เดี่ยวผสมสองร้อยเมตรหญิงกรรเชียงห้าสิบเมตรหญิงกรรเชียงห้าสิบเมตรชายฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรชายรอบชิงเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมเชียร์กันเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์การถ่ายทอดสดเอาไว้ให้ส่วนเทควันโดเช่นเดียวกันนะครับเริ่มมาตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นรอบคัดเลือกแล้วก็จะมีการแข่งขันเป็นรอบนะครับสำหรับเทควันโดเนี่ยแข่งขันวันเดียวจบนะรุ่น หกสิบสองถึงหกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงอ่าเป็นรอบ สิบหก คนแล้วก็รอบ แปด คนรอบ สี่ คนแล้วก็รอบชิงต่อไปนะครับรุ่น แปดสิบถึงแปดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายรุ่น สี่สิบอ่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบหก กิโลกรัมหญิง รุ่นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายนะฮะ ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับรอบชิงชนะเลิศก็น่าจะประมาณช่วงของค่ำๆนะสำหรับเทควันโดครับนี่คือตารางการแข่งขันโดยรวมนะครับของการแข่งขันซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าตกกีฬาชนิดไหนต้องขออภัยด้วยแอดมินจะอัปเดตนะครับผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีการแข่งขันในหลายรายการแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรอบคัดเลือกอยู่ในช่วงของรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายส่วนใหญ่ไปชิงกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงของเย็นๆค่ำๆนะเดี๋ยวจะมีอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญรางวัลแน่นอนนะครับ สำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดนะมีช่องทางรับชมเยอะเลยครับอย่างเช่น True Vision นะครับช่องหกสองหกอ่าถ่ายทอดสดแบดมินตันนะมาติดตามชมเชียร์ได้ถ่ายถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะมีหลายรายการเหมือนกันแล้วก็ ถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องหกสี่แปดเนี่ยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาของ True Vision อันนี้ถ่ายทอดสดจูจิตซู ก็ช่วงเย็นๆน่าจะแข่งจบแล้วก็รู้เหรียญรางวัลนะครับสำหรับกีฬาประเภทจูจิตซูนะฮะ ส่วน ถ่ายทอดสดอีกช่องหนึ่งของ True Vision ก็คือช่องหกสองเก้าตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับถึง สิบเก้านาฬิกา แล้วก็ช่องหกสามศูนย์นะครับจะถ่ายถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้อ่าถ่ายทอดสดบาสเกตบอล สามคูณสาม นะครับ แล้วก็จะมีไทยรัฐ ทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ True Vision ช่องหกสี่หก ซึ่งเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะครับถ่ายถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเป็นการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่นบ็อกซิ่งนะฮะมาติดตามชมเชียร์กันแน่นอนว่าไทยเราก็มีลุ้นเหรียญรางวัลแล้วก็ช่องทางรัฐนะครับ เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดบาสเกตบอล สามคูณสาม เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ ช่องหกสี่แปดนะครับถ่ายทอดสดคาราเต้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสนุกเกอร์ด้วยนะครับช่องหกห้าห้าถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบสี่ถึง สิบหกนาฬิกา ช่องไทยรัฐทีวี แล้วก็ True Vision ช่องหกสามหนึ่งถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นเซปักตะกร้อหลายคู่เหมือนกันนะครับมาชมกันมาเชียร์กัน แล้วก็จะมีเทคบอลนะฮะ ช่อง เอ็น บี ที ของรัฐแล้วก็ True Vision นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อ่ะแล้วก็จะมี T Sport เซเว่น นะฮะถ่ายทอดสด เกี่ยวกับประเภทกีฬากรีฑานะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทั้ง T Sport เซเว่น แล้วก็ True Vision ช่อง หกสามสอง นะ ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลนะที่เป็นวอลเลย์บอลหญิง ซึ่งการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะเป็นแมตช์ที่สองของรอบแรกเนี่ย True Vision ช่อง หกสองเจ็ด ถ่ายทอดสดนะมาชมเชียร์กันนะครับส่วน T Sport เซเว่น แล้วก็ช่องวันนะครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นการแข่งขันกรีฑานะครับประเภทวิ่งนะมาเชียร์กันนะครับได้รับชมแบบจุใจแน่นอน อ่านี่ก็คือช่องทางการถ่ายทอดสดนะแล้วก็ถ้าเป็นฟุตบอลอ่าฟุตบอลชายนะครับไทยเจอกับสิงคโปร์ ซึ่งช่องหกสองแปดเนี่ยถ่ายทอดสดนะครับเขาถ่ายทอดสดถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะมาดูกันครับโอ้โหมันกันแน่ๆครับมีช่องทางการรับชมเยอะเลยครับสำหรับสื่อไทยนี่คือรายละเอียดนะคุณผู้ชมแอดมินนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตเกี่ยวกับผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยต่อไปครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ